อันนี้ผมมาอธิบายความหมายของคำว่าดูทีวียังไงแล้วนะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาตามคอมเมนต์เลยนะครับ ลูกค้าทีวีของ Samsung นะครับ ลูกค้าทักมาในเพจนะครับว่า ดูทีวียังไง มีแค่นี้ข้อความสั้นๆนะ ก็คือน่าจะเป็นแบบว่า ดูทีวีผ่านอะไรได้บ้างหรือเปล่า กับ TV Samsung นะ TV Samsung ปัจจุบันที่เป็น Smart TV นะครับ มันดูได้ 3 วิธีหลักๆนะครับ 3 วิธีหลักๆ การดูทีวีนะครับ ก็คือวิธีที่ 1 ก็คือ Samsung เป็น Smart TV อยู่แล้ว เราสามารถโหลดแอป AIS Play เข้ามาในตัวทีวี นะครับแอป AIS Play นะครับ แอป AIS Play เข้ามาในตัวทีวี และดูทีวีฟรีได้ในแอปนี้ อันดับ 2 คือผ่านกล่องจานดาวเทียม ที่บ้านลูกค้ามีจานดาวเทียมใช่ไหมครับ การดูทีวีคือผ่านกล่องได้ เราก็สามารถเสียบกล่องเข้ามาแล้วก็ดูทีวีได้ นะครับ อันดับ 3 ก็คือผ่านเสาอากาศดิจิตอลผ่านเสาอากาศดิจิตอลนะครับ ก็คือเสาแผงดิจิตอล เราเอาเสียบเข้ามาแล้วก็ทำการจูนช่องทีวีนะครับ 3 รูปแบบนะครับ ในการดูทีวี จาก Smart TV Samsung นะครับ เข้าไปใช้งานแบบไหนนะครับ ทั้ง 3 แบบเลยนะ ไปดูกันครับ ลูกค้าลงทะเบียนการใช้งานเรียบร้อยแล้ว ในการดูทีวี อันดับแรกก็คือลูกค้าโหลดแอป AIS Play มานะครับ แอป AIS Play นะครับ ถ้าลูกค้ายังไม่โหลดนะครับ ให้ไปที่ตัวแอป นะครับ แอปนี้นะครับ มันจะมีคำว่า AIS Play นะครับ นี่อันดับแรกในการดูทีวีฟรีนะครับ โหลดแอป AIS Play นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวแอปนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาในตัวแอปเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เข้ามาในแอป AIS Play แล้วเข้ามาที่ช่องทีวีเลยครับ ถ้าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาในช่องทีวี นะครับ เนี่ยครับ มีทีวีฟรีให้ดูแล้ว อันดับแรกนะครับ จาก Wi-Fi นะครับ เราจะเปลี่ยนช่องยังไง ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เลื่อนเห็นไหมครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนไปหาตัวเลขนะครับ แค่นั้น นี่คือ การดูทีวีฟรีผ่าน Wi-Fi นะครับ วิธีที่2นะครับ ในการดูทีวีของ Smart TV ของ Samsung นะครับ วิธีที่ 2 คือ ต่อผ่านกล่องสัญญาณนะครับ จานดาวเทียม นะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ PSI GMM 2 AS กล่องสัญญาณนะครับ กล่องสัญญาณ ที่ดูฟรีทีวีนะครับ พอต่อกล่องเข้าไปแล้ว นะครับ เราก็สามารถดูทีวีฟรีผ่านกล่องนะครับ การเชื่อมต่อเสร็จแล้ว เราจะไปฟังก์ชันตรงนั้นยังไง ฟังก์ชันตรงนั้นยังไงนะครับ ก็คือกด Home นะครับ กด Home Samsung นะครับ รูปบ้าน รีโมทมันจะมีรูปบ้านอยู่กด Home นะครับ เลื่อนซ้ายนะครับ มาที่ การเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ การเชื่อมต่ออุปกรณ์พอเราต่อเข้าไปเสร็จแล้ว นะครับมันจะขึ้นนะครับเลื่อนขวามานะครับเห็นไหมมันจะมีทีวี SmartThings วิธีการใช้ต่างๆถ้าเราต่อเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่า HDMI นะครับช่องไหนก็ได้ที่เราต่อเข้าไปนะครับ HDMI 1 HDMI 2 HDMI 3 นะครับ เราก็เลื่อนมาที่คำว่า HDMI แล้วกดโอเคเข้าไป ช่องสัญญาณจานก็จะเข้า นะครับ ง่ายๆคือลูกค้าก็เอารีโมทกล่องจานดาวเทียมมาเปลี่ยนช่องมาเปลี่ยนอะไรได้ นะครับ ตรงนี้มันอาจจะไม่ขึ้นตัว HDMI ก็ได้นะอาจจะขึ้นคำว่า PSI GMM นะครับหรือ True มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้แหละตรงที่เราต่อเข้าไปนะครับนี่คือวิธีที่2นะครับ วิธีที่3นะครับวิธี3ก็คือแผงดิจิตอลนะครับลูกค้าซื้อแผงดิจิตอลเข้ามานะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้แต่เอามาตรฐานหน่อยนะครับ ที่หลักๆที่ผมแนะนำลูกค้าคือแผงของสามารถนะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานสุดแล้ว เราก็ไปเอาแผงไปติดตั้งบนหลังคาหรือว่าวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็เสียบสายอากาศเข้ามาในตัวทีวี เสร็จแล้วลูกค้าก็ทำการจูน ทีวีนะครับวิธีการจูนนะครับ ลูกค้ากด home เหมือนเดิมมาหน้าหลักเหมือนเดิมนะครับแล้วเลื่อนสายไปนะครับ เลื่อนสายไปที่ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่การตั้งค่าทั้งหมดแล้วกดโอเคเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็เลื่อนลงมาที่คำว่า ทั่วไปและความเป็นส่วนตัวนะครับเราก็เลื่อนมาที่ตรงนี้แล้วกดโอเคเข้าไป แล้วก็ค่อยเลื่อนลงมาคำว่าการเผยแพร่ภาพ นี่ครับวิธีการจูนทีวีนะครับเสร็จแล้วเรากดโอเคเข้าไป การตั้งค่าอัตโนมัติกดโอเคเข้าไปนะครับ ปรับแต่งอัตโนมัติกดโอเคเข้าไปอีก แล้วก็เริ่มต้น เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ แล้วก็ลงไปที่สแกนเลย กดสแกนเลยครับ นี่ครับแบบนี้ ถ้าสัญญาณเลข1เลข2มาก็แสดงว่า จูนติด จูนทีวีได้นะครับแต่ถ้าสัญญาณเลขไม่มาจนถึง100แล้วสัญญาณเลขไม่มาคือตรงนั้นมันรับสัญญาณ ดิจิตอลไม่ได้ อาจจะต้องยกให้สูงขึ้น นะครับหรือเปลี่ยนมุมของเสาอากาศนะครับ แล้วก็มาจูนใหม่ เข้าแบบเดิมที่ผมเข้าให้เมื่อกี้นี่นะ ได้เนาะ แค่นั้นแหละครับ พอมันถึง 100% มันก็จะขึ้นให้เราตกลงแค่นั้นแหละครับ นี่คือวิธี3ในการดูทีวีฟรี จาก TV Samsung นะครับ วิธีแรกก็คือผ่าน Wi-Fi วิธี2คือผ่านกล่องจานดาวเทียมวิธี3คือจูน จากเสาดิจิตอล ง่ายๆนะครับ อันนี้ผมมาอธิบายความหมายของคำว่าดูทีวียังไงแล้วนะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์มา ใช้งาน TV Samsung แบบ ง่ายๆนะครับ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ น่าจะมีแค่นี้คลิปหน้า เดี๋ยวมีลูกค้าคอมเมนต์เรื่องอะไรมาเดี๋ยวผมพยายามทำคลิปให้นะครับถ้าคลิปมันเป็นประโยชน์ก็ให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะ เดี๋ยวบอกลูกค้า อีกอย่างนึงครับแต่ละปีแต่ละปีของทีวีมันมีการเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันเปลี่ยนแปลงหน้าตาการใช้งาน ลูกค้าอย่าถามในคลิปเก่ามากเกินไปนะครับถ้าคลิปเก่าดูคลิปเก่าประมาณ 3-4 ปีอย่างนี้ผมงงนะ มาดูคลิปใหม่ๆผม แล้วก็ถามคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้ไม่งงบางทีคลิปเก่า หน้าตาทีวีมันเปลี่ยนไปเป็น 2-3 ปีแล้วเงี้ยมันงงมันจำไม่ได้นะครับและทีวีที่ขายหน้าร้านมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับมาดูคลิปใหม่ๆนะครับหรือเข้าช่องผมไปดูได้หลายคลิปก็ได้ มันมีเยอะอยู่ผมทำไว้เยอะอยู่นะครับวิธีการอะไรต่างๆผมทำไว้ในคลิปอยู่โอเคคลิปนี้ก็ให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้ามันเป็นประโยชน์ นะกดติดตามไว้เลยครับขอบคุณครับผม